มาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปชม ต้นพันธุ์ ปากช่อง 28 กันนะคะ ว่าลูกมันจะเป็นยังไงไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมา ดูอะโวคาโดพันธุ์บัคคาเนียกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เดินมาดูนานละหลายวันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ นี่ หนอน อยู่ติดกันค่ะ อยู่ติดกันทำให้หนอน เข้าไปกัดผิวตรงนี้นะคะ แล้วก็ ความดก มันดกเกินไป เราต้องตัดออกนะคะ เราต้องคัดลูกที่เล็กแล้วก็ไม่สมบูรณ์ออก เยอะมาก บัคคาเนียเป็นพันธุ์ที่ดก มากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ ตัดลูกที่ ไม่สมบูรณ์ออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าเขาดกเกิน เดี๋ยวจะลูกเล็กนะคะ ดูอย่างตรงนี้ เดี๋ยวนะ ดูอย่างพวงนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องคัดตัดลูกที่ เล็ก ลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกไปบ้างนะคะ ลูกที่ยังอยู่เขาจะได้ใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ พามาดูบัคคาเนียนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะคะ หลังจากที่เราเดินดูบัคคาเนียกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาชมสวนนะคะ ตัดหญ้าค่ะวันนี้ ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้า ก็หญ้าก็จะรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าตัดหญ้าตรงไหน อันนี้จะเป็นพันธุ์ ปีเตอร์สันนะคะ บางต้นก็ยังลูกเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทยอยเก็บแก่ส่งลูกค้ากันนะคะ โน่นเลยค่ะ คนตัดหญ้าของเรา กำลังสนุกเลย เราเข้าไปใกล้มากไม่ได้นะคะ รกมากเลยค่ะ มาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปชม ต้นพันธุ์ ปากช่อง28กันนะคะ ว่าลูกมันจะเป็นยังไงไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ปากช่อง28นะคะต้นนี้อายุ4ปีค่ะ นี่ค่ะ อายุ4ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลูกกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นรอดูนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกพันธุ์ ปากช่อง28นะคะ ตัวนี้ผลจะใหญ่นะคะ น้ำหนักต่อผลของเขาจะอยู่ที่800กรัมถึง 1,000 กรัมถึง1กิโลเลยนะคะ ต่อผล นี่ยังไม่แก่นะคะ ลูกใหญ่แล้ว เท่าฝ่ามือแล้วค่ะ ตัวนี้จะแขวนต้นนานค่ะ ระยะเก็บเกี่ยวของเขาก็ ธันวามกราแขวนต้นถึงกุมภาได้นะคะ ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ เยอะก็ดกพอสมควรนะคะ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมแค่ ปากช่อง28ก่อนเนาะ สำหรับท่านใดสนใจต้นกล้าต้นพันธุ์นะคะ สามารถติดต่อมาทางสวนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสวนสลิลทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ